สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูเหรียญ อาจารย์โง้วกิมโฮยนะครับ หรือที่เราเรียกกันคุ้นปากกันเลยก็คืออาแปะโรงสี นะครับอาแปะโรงสีนะครับ เป็นเหรียญรุ่นฟ้าประทานพรพันล้านนะครับรวยพันล้าน ฟ้าประทานพรรวยพันล้านนะครับ มาเรามาชมกัน นะครับ เป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยากนกนะครับ น้ำเงินแดง นะครับผมนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แกะซีลเลยครับ โอ้โห ขออนุญาตแกะซีลแป๊บนะครับ มาแล้วครับ ใจเย็นๆครับผม เรื่องโชคลาภไม่ต้องถามหานะครับ เรื่องภูตผีวิญญาณไม่ต้องถามถึง เหรียญเดียวเอาอยู่ นะครับ ด้านบนก็เป็นภาษาจีนนะครับ มีทั้งหมด4ตัวอักษร นะครับ ตรงพื้นเหรียญไม่มีข้อความใดๆเลยนะครับ ตรงขอบของอาแปะโรงสีก็มีลายกนกซ้อนๆกัน2ชั้น นะครับ เป็นลายแบบลวดลายภาษาจีนชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชั้นที่2ก็เป็นลายกนก นะครับ ส่วนด้านหลังครับ ก็จะเป็น ยัน ประจำตัวของอาแปะโรงสี เลขโค้ด272ครับผม นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหสวยครับ ต้องส่องครับผมการลงยาเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยครับ ถือว่าสวยน่าเก็บนะครับ เห็นไหมครับ ดูลวดลายครับ เหรียญสวยงามมีแต่คนอยากเก็บนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดูหน้าแปะโรงสีครับ ดูในตานะครับ ในตากลมดิกเลยครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ เม็ดไฝก็กลมนะครับ กลมดิกเลยนะครับ เม็ดไฝกลมดิกเลยนะ นี่ครับ แวะไปชมด้านหลังดูดีกว่านะครับ ตัวอักขระเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ มาเป็นแท่งเป็นแท่งนะครับ ไม่ใช่ไอติมนะครับ ไม่ใช่ไอติม นะครับ เห็นไหมครับคำว่าอาจารย์เหมือนจะติดกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวอักขระยัน นะครับ ตัวเลขตอกค่อนข้างจะลึกนะครับ ค่อนข้างจะลึกนี่ครับ โชคลาภบารมี นะครับ ภาษาจีนคมชัดนะครับ ไม่ติดกันนะครับ ไม่ติดกัน นะครับ ภาษาจีนคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ตอกโค้ดนะครับ สวยครับ เหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสม ของอาแปะโรงสีนะครับ นี่ครับ ราคาไม่แรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านพุทธคุณหรืออะไรต่างๆนะครับ สะสมไว้เป็นคอลเลกชัน ผมเชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีราคาก็เป็นได้ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ